เป็นโรคที่มีสาเหตุมาจากไวรัสนะครับที่มีเป้าหมายหลักคือไปที่สมองนะครับซึ่งเมื่อสัตว์หรือคนก็แล้วแต่เมื่อติดเชื้อนี้และเริ่มแสดงอาการเมื่อไหร่ ไม่มีทางรักษาถึงตายทุกตัวนะครับ อาการในสุนัขเนี่ยถ้าจะแบ่งกันจริงๆเนี่ยจะแบ่งได้เป็น3ระยะนะครับระยะแรกเนี่ยคือพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่ง จะสังเกตได้ยากมากนะครับอาจจะมีแค่เป็นไข้ซึมเบื่ออาหาร ระยะที่2เป็นระยะที่เรียกว่าระยะตื่นเต้นหรือระยะดุร้ายนะครับสัตว์จะมีแสดงอาการที่ดุร้ายนะครับตอบสนองกับสิ่งเร้าที่รุนแรงกว่าปกติเช่นมีแค่ลมพัดผ่านก็ผวานะครับหรือคนเดินผ่านก็กัดกรง ระยะสุดท้ายคือระยะของการเป็นอัมพาตสัตว์เริ่มที่จะ เดินไม่ได้ซึ่งระยะที่2ระยะที่3เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันแต่ละตัวไม่จำเป็นว่าจะต้องแสดงเหมือนกันทั้งหมด